มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กุ้งพลอย ชมศรรามเป็นคนดี หลังจากที่เป็นประเด็นร้อนแรงด้วยการไลฟ์ของกุ้งพลอยกนิษฐรินหรือว่าชื่อเดิม ติ๊กกนิษฐริน ฟาดไปถึงหนุ่มศรรามอดีตสามีถึงประเด็นการเลี้ยงลูกการเจอลูกจนฝั่งอดีตสามีต้องออกมาไลฟ์ชี้แจงตามที่เป็นข่าวไปนั้น โดยโต้กลับว่าฝั่งอดีตภรรยาบอกว่าไม่เอาลูกแล้ว เรื่องราวต่างๆดูจะบานปลายไปเยอะนะคะ เพราะว่ามีคนออกมาเปิดประเด็นเรื่องของการยืมเงินอีกรอบหนึ่งค่ะ ล่าสุดนะคะ กุ้งพลอยได้ไลฟ์ผ่านทาง IG ในวันที่ 8 พฤษภาคมช่วงเวลาประมาณ 20:45 น.โดยมีเพื่อนสนิทนะคะได้ร่วมพูดคุยด้วย ซึ่งกุ้งพลอยได้เอ่ยขอโทษทางฝั่งหนุ่มศรรามนะคะ โดยบอกว่าที่พูดทั้งหมดนั้นไม่ได้ตั้งใจทุกอย่างเกิดจากความเครียดที่สะสม หากมีโอกาสจะให้ไปขอโทษด้วยตัวเองก็จะทำค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีโอกาสนั้นจึงเอ่ยขอโทษผ่านไลฟ์ ส่วนเรื่องการเจอลูกสาวกุ้งพลอยบอกว่า หากทางฝั่งอดีตสามีนั้นสะดวกเมื่อไหร่หรือว่าว่างวันไหนก็ตามนั้น พร้อมกับเอ่ยขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ หลากหลายช่องทางเลยค่ะ และก่อนหน้านี้นะคะ ในช่องมาม่าวีจิบน YouTube นะคะ รายการแม่จ๋ามาแล้ว EP 2 กุ้งพลอยเองได้พูดถึงอดีตสามีโดยบอกว่าลึกๆแล้วสามีเป็นคนดีนะคะ ตัวเราก็ทำอะไรผิดพลาดมาเยอะ บางอย่างควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ มีความกดดัน แต่ไม่เคยโทษว่าใครทำให้ต้องเป็นแบบนี้นะคะ โทษตัวเองมาตลอด แต่ก็มีอะไรหลายอย่างที่พูดโดยไม่คิด เพราะว่ากระทบถึงเขา ถ้ารู้สึกผิดก็จะขอโทษ รู้สึกผิดมาตลอดนะคะ เลยอยากจะขอโทษเขาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ